สวัสดีนะครับทุกคนผมเอกนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของ Flight Controller นะครับ ก็ต่อมาจากตอนที่แล้วตอนที่แล้วจะเป็นเรื่องของ speed นะครับ ก็มี speed มันก็ต้องมี Flight Controller นะครับ จริงๆ Flight Controller ก็คือเป็นหัวใจหลักของลำนะครับ ซึ่งในปัจจุบันก็มีมากมายหลายแบบเหลือเกินนะครับ ก็ผมคิดๆอยู่ว่าผมจะพูดเรื่องอะไรดีเกี่ยวกับพวก Flight Controller พวกนี้นะครับ ก็อันนี้ผมสรุปมาเป็นเรื่องๆมาว่าจะพูดถึงอะไรบ้างนะครับ ก็เอาเริ่มเลยแล้วกันเรื่องแรกนะครับ ก็คือเรื่องขนาดนะครับมันมีปัจจุบันมีอยู่หลักๆนะครับ4ขนาดนะครับ ที่เห็นกันอยู่นะครับ ก็คือมันจะมาในลักษณะเป็นบอร์ดที่มันเอียง 45 องศาแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นขนาดแรกนะครับ ก็มันจะเอามาใช้กับพวก toothpick class นะครับ หรือว่าพวก whoop ต่างๆนะครับ แบบใบเล็กๆครับ 45 มิล อย่างตัวเนี้ย 65 มิลนะครับ ใช้กับลำไซส์เล็กๆ ขนาดนี้นะครับ ก็จะเป็น whoop ก็มันเป็นลักษณะเป็น all ส่วนใหญ่เป็น all in one board นะครับ all in one ก็คือว่ามันก็จะมีตัว speed นะครับ flight controller นะครับ OSD อะไรต่างๆ เนี่ย อยู่ที่บนบอร์ดบอร์ดเดียวนะครับ ก็คือทั้งลำเนี่ยก็จะมีอยู่แค่บอร์ดเดียวนะครับ ก็แล้วก็ที่เราต้องต่อก็คือตัว receiver เข้าไปนะครับ receiver แล้วก็กล้องแล้วก็ VTX แค่นั้นก็คือสามารถใช้งานได้เป็น all in one board นะก็เหมาะสำหรับลำเล็กๆ แบบนี้นะครับ อันถัดมานะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับไซส์ถัดมานะครับก็คือไซส์เขาเรียกไซส์16คูณ16นะครับ ตัวเลขนี้มาจากไหนนะครับก็คือว่าระยะห่างระหว่างรูสกรูยึดตัว flight controller นะครับ ตัวบอร์ดนะครับ ก็มันห่างกัน 16 มิลนะครับ ทั้งทุกด้านนะครับ ก็คือ 16 มาจากนี่นี่มา 16 อันนี้ก็ 16 16ครับ มันก็เลยเรียกขนาด 16คูณ16 มิลนะครับ ตัวนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาลักษณะอย่างเงี้ย 16 ก็จะแยกแยกกันนะครับ ก็คือจะเป็น speed flight controller แล้วก็บางอันก็จะมีแค่ 2 อัน บางอันรุ่นก็จะมีตัว VTX เข้ามาด้วยนะครับ ก็ต่อ stack กันก็ง่ายนะครับสำหรับ บอร์ดในลักษณะอย่างนี้นะครับ ถัดมาก็ไซส์เหมือนกันนะครับ 20 20คูณ20นะก็คือตรงนี้นะครับ ระยะห่างระหว่างรูยึดมันนะครับ ก็คือ 20 มิลนะครับ ก็คอนเซปต์เดียวกันครับ จะมาส่วนใหญ่ก็จะเป็น 2 อัน stack กันนะครับ แล้วก็อันถัดมานี่เป็น full size ปกตินะครับ ก็คือตัวนี้นะครับลำนี้ก็คือไซส์ระยะระหว่างตัวเนี้ย บางคนเขาจะเรียก 30 30คูณ30 แต่จริงๆ ระยะมันจริงๆ คือ 30.5คูณ30.5 นะครับ ก็ไม่รู้จุด5มาได้ไงไม่รู้นะครับ ก็แต่เขาเหมือนมันกลายเป็นมาตรฐานไปแล้วเขาต้องใช้นะครับ ก็อันนี้คือขนาดนะครับ ซึ่งขนาดพวกนี้เราจะเลือกใช้ไหนก็อยู่ที่เฟรมของเราที่เราเอามาใช้ครับว่ามันรูยึดเขาออกแบบมาสำหรับบอร์ดไซส์ไหนนะครับ เราก็ต้องเลือกใช้นั้น ปกติเราทำลำเนี่ยเราจะเลือกเฟรมก่อนใช่ไหมครับ แล้วค่อยหาอุปกรณ์ต่างๆ มาใส่ที่หลังนะครับ ก็ตัวนั้นนะครับ ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าเราต้องใช้บอร์ดไซส์ขนาดเท่าไหร่นะครับในปัจจุบันนะครับ บอร์ด เขาเรียกอะไรนะเอาผมยกตัวอย่าง2ไซส์นี้นะครับก็คืออันนี้ 30.5 นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือ 20 ปัจจุบันเนี่ยก็คือด้วยเทคโนโลยีที่มัน พัฒนาไปทุกวันนะครับบอร์ดเมื่อก่อนเนี่ย บอร์ดอย่างเงี้ยนะครับมันจะใช้กับพวกลำใหญ่อย่างเงี้ยซึ่งมันกินไฟสูงครับแบบ4S 30 แอมป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ30 แอมป์35 แอมป์ซึ่งในปัจจุบัน ไซส์ 20 มันก็ทำได้แล้วได้ถึง 6S นะฮะ30 แอมป์35 แอมป์ก็คือทำได้สบายๆนะครับ ก็แล้วแต่เราครับแล้วก็เฟรมส่วนใหญ่ก็ที่ออกแบบมาช่วงหลังก็ส่วนใหญ่ก็จะมีให้เลือกใช้ได้ทั้ง2ขนาดนะครับก็ดูกันดีๆครับว่า เราจะใช้ไซส์ไหนนะครับก็ในการเลือกบอร์ดนะครับก็อันนี้เป็นเรื่องแรกครับก็คือเรื่องขนาดนะครับ ของบอร์ดที่เราจะใช้นะครับก็หลักๆก็คือถูกบังคับโดยเฟรมที่เราเลือกมาในตอนแรกนะครับ เรื่องถัดมานะครับที่อยากพูดถึงนะครับก็คือเรื่อง บอร์ด F4 กับ F7 นะครับ จริงๆมันมี F3 อีกครับแต่ F3 มันเก่าแล้วนะครับก็ขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับขอพูดเรื่อง F4 กับ F7 นะครับว่า2อันเนี้ย มันมีอะไรที่มันต่างกันจริงๆมันต่างกันเยอะครับแต่ว่ามี3เรื่องที่ผมอยากจะเน้นนะครับก็มีเรื่อง performance ราคาแล้วก็ UART นะครับที่ดูแล้วว่า มันใช้ในการให้เราตัดสินใจว่าเราจะไปบอร์ดไหนนะครับ จริงๆมันมีมากมายหลายแบบครับบอร์ดสมัยนี้ต่างยี่ห้อต่างอะไรเขาก็มีแนวความคิดของเขาว่าเขาก็ออกแบบบอร์ดออกมานะครับมาให้เราเลือกใช้ว่าจะใช้อันไหนครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ความต้องการของเรานะครับ ก็ มาดูเรื่องแรกกันก่อนเรื่อง performance นะครับก็แน่นอนนะครับไอตัวเลขต่างๆที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย F4 F7 เนี่ยคือตัวเลขที่อยู่บนชิปที่อยู่บนตัวมันครับคือหน่วยประมวลผลกลางของมันอะ CPU มันนะครับที่มันขึ้นต้นด้วยเลขพวกนี้นะครับมันก็เลยเรียกเป็นบอร์ด F4 กับ F7 ก็แน่นอนครับ F7 เร็วกว่านะครับเพราะว่ามันใหม่กว่านะครับ แต่เร็วกว่าในทีเนี้ยนะครับก็คือเรื่อง performance เนี่ยก็คือ F7 มันดีกว่าแต่ดีกว่าไม่ได้แบบก้าวกระโดด3เท่าอย่างเงี้ยจาก F4 มา F7 คือ3เท่าอย่างงี้ไม่ใช่นะครับมันเร็วกว่าแต่ได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับในโลกของอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้มีอะไรเท่าตัวนะครับ ก็คือมันจะเร็วประมาณนิดเดียวครับ 10% 15% แค่นั้นนะครับตัว F4 กับ F7 นะครับซึ่ง performance ในการบินก็บางคนก็รู้สึกบางคนก็ไม่รู้สึกอะไรประมาณนั้นเพราะมันต่างกันแค่นิดเดียวนะครับอันนี้คือเรื่อง performance นะครับเรื่องแรกนะครับก็ คือถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องตังก็ไป F7 เถอะมันไม่ได้อะไรนะมันต่างกัน เรื่องที่2เนี่ยเรื่องราคานะครับก็คือ F7 เนี่ยมันจะแพงกว่า F4 นะครับก็แน่นอนครับของมันใหม่กว่าครับก็ถ้า F4 ประมาณ 1,100 F7 ก็จะประมาณ 1,500 ประมาณนั้นนะครับก็คือประมาณ 30% 35% นะครับที่มันจะแพงกว่า F4 นะครับ แล้วก็เรื่องที่ผมอยากจะเน้นมากๆก็คือเรื่อง UART นะครับ ของ F4 กับ F7 นะครับก็คือ F4 เนี่ย มันมีข้อจำกัดเรื่อง UART port นะครับเดี๋ยวอธิบายเรื่อง UART ก่อนเผื่อคนไม่รู้ UART ก็คือมันเป็นจุด ที่เราจะใช้ต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับเข้าไปที่บอร์ดนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆที่ว่ามีอะไรมั่งผมอันนี้ที่ผม list ออกมาได้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เราสามารถต่อเข้ากับ UART ได้นะครับ ก็มีอย่างแรกเลย receiver อันนี้คือต้องต่ออยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี telemetry ของ receiver นะครับ ถ้าใช้พวก FrSky ครับ มันจะมี telemetry เพิ่มมาอีกอันหนึ่งใช่ไหมครับ อีกสายไฟอีกเส้นหนึ่งอะนะครับ แล้วเราจะต้องต่อเพื่อให้มันรับส่งให้มันรับข้อมูลจากบอร์ดนะครับ ส่งกลับมาที่วิทยุนะครับว่าที่ลำเราเขาเรียกอะไรโวลต์เท่าไหร่กระแสเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือมันจะส่งผ่านตัวนี้ก็คือ telemetry ของตัวนี้นะครับ อีกอันนึงตัว Smart Audio ครับที่จะต่อ VTX ถ้า VTX เรารองรับ Smart Audio นะครับ เราก็ต้องต่อเข้าไปที่UART อันใดอันหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งแล้วก็ GPS นะครับ ถ้าตามเรามีติด GPS เราก็ต้องการ UART อีกอันหนึ่ง LED ก็ต้องการ UART อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ESC บางรุ่นจากครั้งที่แล้วนะครับ EP 3 ใช่ไหมน่าจะ EP 3นะครับ ก็คือเรื่อง speed นะครับ ที่บางรุ่นมันจะมี telemetry ถ้าเราอยากจะต่อ เราก็ต้องหา UART ให้มันอีกอันหนึงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งกล้องนะครับ กล้อง FPV เราเนี่ยครับ บางรุ่นมันสามารถสั่ง control จากบอร์ดได้นะครับ ซึ่งในการสั่งตรงนั้นก็คือต้องผ่าน UART port ก็สังเกตนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 7 อันเข้าไปแล้วนะครับ UART ที่สามารถต่อเข้าไปที่ UART port ได้นะครับ ทีนี้ข้อจำกัดของ F4 นะครับ ก็คือว่า UART มันให้มาน้อยครับ น้อยประมาณ 3 อ่ะ ผมเห็นส่วนใหญ่ก็คือ 3 receiver ก็เอาไป 1 แล้วนะครับ receiver เอาไป 1 แล้ว ถ้าต่อ telemetry ก็หายไป 1 แล้ว แล้วก็ได้อะไรอีก ได้ VTX LED ก็ไม่ได้ ถ้าอยากได้ก็ต้องไปทำเรื่อง soft อะไรนะ soft serial อะไรโน่นนี่นั่นอีกนะครับ ก็คือมันให้มาน้อยอ่ะ F4 นะครับ แล้วสัญญาณบางครั้งเนี่ย สัญญาณเขาเรียกมันจะมีสัญญาณinvert กับ uninvert ก็คือพวกผมอยากอธิบายยังไง invert กับ uninvert ก็คือมันสัญญาณกลับหัวกับไม่กลับหัว คือมันต้องเหมือนกันน่ะ มันถึงจะคุยกันได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็น receiver ของFrSky เนี่ยนะครับ มันก็จะมีจุดที่บอกว่าเราต้องไปบัดกรีเพิ่มอะว่าตรงเนี้ยมันคือเป็น uninvert ตรงนี้คือ invert อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็จะยุ่งยากนิดนึงในการประกอบครับ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่มีปัญหากับ F7 นะครับ เพราะ F7 มันรับได้หมด มันจัดการของมันเองครับ แต่ invert uninvert ต่อเข้ามาปุ๊บ มันรู้เอง แล้วมันก็จัดการสัญญาณพวกนั้นเองนะครับ ก็คืออันนี้คือข้อดีของ F7 นะครับ แล้วก็มันให้มาเยอะบางอัน 5 บางบอร์ดนะ5 6 อย่างเงี้ยครับ แต่ F4 เนี่ยผมเต็มที่ผมเคยเห็น 4 อ่ะ 4 UART อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็บางครั้งจริงๆมันก็แล้วแต่เราครับว่าเราจะต่ออะไรอุปกรณ์อะไรเข้าไปที่ลำเรามั่งครับ ซึ่งอันนี้ที่ผมนึกออกตอนนี้นะครับ ก็มีอยู่ 7 อันนะครับ ก็เลือกเอาครับว่าเราจะต่ออะไรมั่งนะครับ แล้วถ้า F4 ไม่พอมันก็เรียกไม่ได้ครับ ก็ต้องไป F7 นะเพราะให้มันเยอะกว่านะครับ ก็อันนี้คือเรื่อง 3 เรื่องที่อยากพูดถึงจริงๆ เน้นจริงๆ ก็คือ UART นะครับ ก็แล้วแต่เราครับดีไซน์เราความต้องการเราครับ ว่าเริ่มแรกเนี่ยเราอยากจะได้ต่ออะไรมั่งเข้าไปที่ลำเรานะครับ แล้วก็ไปเลือกบอร์ดให้มันถูกนะครับ ตามความต้องการเราไม่ใช่ไปซื้อบอร์ดมาแล้วค่อยมาหาวิธีต่อที่หลังนะครับ ก็จริงๆจริงๆเจอบ่อยหลังไมค์มาถามบ่อยว่าอยากต่ออันนี้ต้องต่อยังไงครับ คือบางครั้งบอร์ดมันไม่ support นะครับ มันก็ต่อไม่ได้นะครับ ก็ คือเราต้อง list ความต้องการของเราออกมาก่อนนะแล้วค่อยไปหาอุปกรณ์ที่มันตรงหรือว่าใกล้เคียงนะครับ ไม่ใช่ซื้ออุปกรณ์มาก่อนนะครับ แล้วค่อยหาวิธีที่หลังนะครับ ก็มันก็ผิดหลักการผิดลำดับนิดนึงนะครับ ก็ อันนี้คือ เรื่อง 3 เรื่องนะครับ เรื่องถัดมานะครับ ก็เดี๋ยวพาไปที่หน้าคอมนะครับ ก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับ คือบอร์ดมันจะมีอยู่หลาย ๆ อย่างนะครับ อันนี้จริงๆกะไม่ได้เอาให้ดูเขียนโน้ตไว้ให้ตัวเองนะครับ ก็คือมันจะเป็น flight controller ที่เป็น flight controller อย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็น flight controller บวก PDB อย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นบางอันก็เป็น flight controller ที่มันต่อ stack กับ speed ได้ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น all in one นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูที่หน้าคอมจะได้เห็นภาพนะครับ เรามาดูกันครับว่า flight controller ในปัจจุบันนะครับ มันมี เขาทำออกมามีรูปแบบ ไหนบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยครับก็คือเป็น flight controller อย่างเดียวนะครับ อย่างยี่ห้อเนี้ย Matek นะครับเขาทำออกมานะอันนี้เป็น F722 นะครับ ก็ถ้าดูจากรูปนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ ก็คือมันเป็นบอร์ดอย่างเดียว จริงๆ Matek เขาจะดีไซน์ของเขาเขาจะ มันคือมันสามารถเอาไปต่อพ่วงกับอุปกรณ์อื่นของเขาได้เยอะนะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวเนี้ยเอาไว้เสียบสายแพเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปต่อกับอุปกรณ์ต่างๆของเขาที่เขาออกแบบมาให้มันใช้คู่กัน หรือเอาไปใช้กับของค่ายอื่นก็ได้นะก็คือ Matek เขาค่อนข้างที่จะ ออกแบบมาให้มันสามารถใช้ได้งาน ได้หลายรูปแบบนะครับ ก็คือหลายหลายกับอุปกรณ์อื่นนะครับ สามารถเอาไปต่อกับอุปกรณ์อื่น หมายถึงว่า ยี่ห้ออื่นนะครับได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นของตัวเนี้ยมันเป็นบอร์ดอย่างเดียวครับ มันไม่มีจุดต่อที่จะไป speed นะครับ speed นะครับ ก็มันก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้เข้าเพิ่มเข้ามานะครับ อย่างตัวเนี้ยก็จะเป็น PDB นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมีซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับ กับ ซ็อกเก็ตตรงเนี้ย มันนำมาต่อพ่วงกันนะครับ ก็สามารถต่อด้วยกันได้ แล้วเราก็อันนี้เป็น PDB นะครับ PDB ที่เราเอาไปไว้ต่อกับ speed ที่เป็นแยกเป็น1ต่อ1นะครับ ก็คือจะต่อออกจากตรงนี้นะครับ แยกออกไปนะครับ ก็อันนี้คือที่เขาออกแบบมาครับ ก็คือมันเป็นบอร์ดที่ มีแค่บอร์ดนะครับ ไม่ได้มีจุดเชื่อมต่อออกไปที่ยัง speed นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเหมาะกับ speed ที่มันเป็นแบบ1ต่อ1นะครับ ไม่ได้เป็นแบบ 4 in 1 นะครับ ซึ่งมันจะเหมาะอย่างนั้นมากกว่า แล้วถ้าสังเกตดูรูปตรงนี้ครับ UART มันนะครับ UART เวลา ที่บอร์ดนะมันจะเขียนว่า อย่างเงี้ยนะครับ RX TX อย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นคู่กันนะครับ อย่างรูปเนี้ย RX 4 TX 4 อย่างเงี้ยนะครับ มันก็คือ UART 4 นะครับ ความหมายของมันคือ UART อย่างที่บอกผมบอกเอาไว้เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับที่จะมาต่อเข้ากับบอร์ดนะครับ ซึ่งในการเชื่อมต่อเนี่ยจุดประสงค์ของเขาก็เพื่อรับส่งข้อมูลนะครับ ก็ชื่อมันก็บอกครับรับส่งนะครับ ก็คือ มีทั้งรับทั้งส่งนะครับ ก็อย่างตัวเนี้ย RX RX R ก็คือย่อมาจาก receive ก็คือเอาไว้รับนะครับ TX นะครับ TX ก็คือ transmit ก็คือเอาไว้ส่งนะครับ ก็ไปส่งค่าออกไป ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่าง telemetry นะครับ telemetry เนี่ยเราอยากจะรู้ว่าตอนเนี้ย โวลต์ ที่บอร์ดที่แบตเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ current อย่างเงี้ยที่บอร์ดเท่าไหร่นะครับ ที่ลำเราเท่าไหร่ ซึ่งมันก็จะส่งค่าออกมาครับ ฉะนั้นเนี่ยตัว telemetry เราอ่ะเราก็จะต้องมาต่อจาก จุดที่เขียนว่า T นะครับ TX นะครับ จะ T อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ต่อเข้าตัว T อันนี้ก็คือเป็นการส่งค่าออกมา หรืออย่างบางที R อย่างเงี้ย RX นะครับ เราจะ รับค่าอะไรนะครับ อย่างสมมติเรามี speed ที่มันมี telemetry นะครับ เพื่อที่จะส่งค่ามาที่บอร์ดนะครับ อันเนี้ยส่งค่ามาที่บอร์ด บอร์ดก็ต้องรับค่าถูกไหมครับ มันก็กลายเป็นการ มันก็ เพื่อที่จะให้มันใช้งานอ่ะ เราต้องต่อเข้าไปที่ RX นะครับ ก็สังเกตครับ ตัวนี้มันจะให้มาเยอะมากครับ R RX 2 3 4 ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี S bus อีกอันหนึ่งอันนั้นก็จะเป็น5 ทั้งหมด 5 UART ถ้าดูสเปคมันนะครับ มันก็จะบอกว่าทั้งหมดมีผมเห็นเนี่ยครับ5 UART นะครับ ซึ่งจะเยอะกว่าบอร์ด F4 เยอะนะครับ อันเนี้ยอย่างตัวเนี้ยบอร์ดตัวเนี้ย ก็คืออุปกรณ์ต่ออุปกรณ์ได้ 5 อย่างนะก็แล้วแต่เราครับว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ ก็จะระบุมาครับ UART 1-5 นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเวลาเลือกบอร์ดนะครับก็คือดูด้วยครับว่ามันรับไฟได้กี่โวลต์นะครับ คือบางบอร์ดเนี่ยมันไม่สามารถรับไฟตรงได้นะครับ รับไฟตรงจากแบตได้นะครับ แต่ ส่วนใหญ่ในปัจจุบันมันจะรับได้หมดแล้วนะครับ ก็คือรับไฟตรงจากแบตได้ครับ มี 4S ก็เสียบ 4S เข้าไปเลยนะครับ 6S ก็เสียบ 6S เข้าไปเลยครับ แล้ว มันจะมี แค่ ที่ผมเคยเห็นมีแต่รุ่นเก่าๆอ่ะที่มันไม่สามารถ รับไฟตรงจากแบตได้ครับ อันนั้นคือมันจะรับไฟ 5 โวลต์อย่างเงี้ย อย่างพวกบอร์ด F3 อย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราก็ต้องต่อ BEC ให้มันนะเพื่อที่จะจ่ายไฟไปเลี้ยงบอร์ดนะครับ ก็อันนี้คือตัวอย่างแรกนะครับ ก็คือจะเป็นบอร์ดลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็ต้องมาใช้คู่กับตัว PDB แบบนี้ PDB นะครับ Power Distribution Board นะครับ แล้วก็ใช้กับ speed ที่มันเป็นเดียวๆแบบนี้นะครับ ก็อันนี้คือที่เขาดีไซน์มานะครับ แล้วก็อันถัดมานะครับก็คือจะเป็นก็ดีไซน์มาสำหรับ speed ที่เป็นลักษณะ1ต่อ1แบบนี้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาจะรวม Flight Controller เข้ากับ PDB ไว้ด้วยกันนะครับก็จะกลายออกมาเป็นหน้าตานี้นะครับ ก็ประหยัดพื้นที่ลงไปครับ ก็หายไปบอร์ดหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็คือถูกดีไซน์มาให้ใช้กับเจ้าตัวนี้นะครับ speed แบบ1ต่อ1นะครับ ตัวนี้เป็น F7 นะครับ มันก็จะบอกสเปคเหมือนกันว่ามี UART เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับตัวนี้บอกไหมก็เหมือนกันครับ UART ก็มี 5 นะครับ ถ้าสังเกตจะเขียนบอก built in inversion นะครับ ก็คือมันที่ผมบอกก่อนหน้านี้ถ้าเป็น F4 เนี่ยเราต้องมันไม่มี auto invert ให้นะครับ เราต้องไปหาจุดที่มันเป็นสัญญาณ uninvert หรือ invert เองนะครับ ก็อันนี้คือเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ถูกดีไซน์มาสำหรับบอร์ดที่เป็นที่ใช้กับ speed ที่เป็น1ต่อ1นะครับ แล้วก็มันจะมาอีกแบบหนึ่งครับ speed ตัวนี้ อันนี้คือเขาเกิดมาคู่กันครับ speed กับ บอร์ดนะครับ ก็คือเหมือน คือเอามาวางซ้อนกันลากสายเคเบิลก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็อย่างตัวนี้เป็น Holybro F7 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เอามาต่อ stack กันนะครับ แล้วก็เสียบสายแพรตรงนี้นะครับ เสียบสายแพรตรงนี้ก็ใช้งานได้แล้ว ตัวนี้จะพิเศษหน่อยถ้าดูตรงนี้ที่บอร์ดเนี่ยครับ มันจะมีผมก็ลืมเรื่องนี้ไปนะครับ เอาให้ฟังก่อน ตัวนี้ครับ CPU มัน ตัวนี้ครับ CPU ถ้าสังเกตนะครับ CPU เห็นตัวเลขน่าจะมองเห็นนะครับ จะเขียนว่า F722 ก็คือ F7 นะครับ ที่บอกว่ามันเป็นชิปที่อยู่บนตัวมันก็คือตัวประมวลผลนะครับ และมันส่วนใหญ่เอาหลักๆส่วนใหญ่ก่อนนะครับ ว่ามันจะมีพวกนี้อยู่นี่คือ CPU นะครับ แล้วตัวนี้ถ้าเห็นเป็นตัวลักษณะอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็น OSD นะครับ ก็ที่มันโชว์ตัวหนังสือโชว์อะไรในบอร์ดในแว่นเราครับ ก็คือตัว OSD นะครับ แล้วก็ถ้าดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างตัวนี้จะเป็นซ็อกเก็ตเอาไว้ใส่ micro SD card นะครับ ซึ่งตัวนี้เอาไว้ทำ black box นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ตอนหลังไม่มีครับ เห็นมียี่ห้อนี้แหละที่มีนะ black box นะครับ เอาไว้เก็บข้อมูลการบินนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ SD card เข้าไปแล้วก็เอาไว้เก็บค่าต่างๆ ตอนเวลาที่เราบินนะครับ ก็ยี่ห้ออื่นผมไม่ค่อยเห็นละ มียี่ห้อนี้ที่ทำอยู่นะครับ ซึ่งถ้าใครต้องการข้อมูลพวกนี้ก็ต้องมาใช้บอร์ดพวกนี้นะครับ ก็ยกตัวอย่างตัวนี้ตัวนี้มีไหมตัวนี้ก็มีอยู่นะครับของ Matek ส่วนใหญ่จะมีนะครับ อย่าง Holybro ตัวนี้นะครับ รู้สึกจะไม่มีนะครับอ๋อแล้วก็อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งลืมบอก ตัวนี้ดำๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์มันนะครับ จะเป็นตัว gyro นะครับ ที่เราเรียก gyro นะครับ ก็คือเอาไว้ตรวจจับว่าบอร์ดเอียงมากเอียงน้อยนะครับ ถ้าดูตรงนี้เขียนว่า B ตรงนี้นะครับ ของ Matek ข้อมูลเขาจะแน่นนะครับ ตัวนี้ B มันก็จะบอกว่าเป็นตัวนี้ครับเป็น gyro เป็นโค้ดนี้เป็นรหัสชิปตัวนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่ต้องสนใจมันก็ได้เอาจริงๆเอาแค่ ให้ดูว่ามันเป็น F7 แล้วก็อันนี้ตัวนี้คืออะไรประมาณนี้นะครับ อันถัดมานะครับอันนี้ก็กลับมาที่ตัวนี้นะครับก็คือ จะพิเศษนิดนึงนะครับคือสังเกต ตัวเนี้ยนะครับเอา อันนี้ก็ได้ บอร์ดส่วนใหญ่เนี่ยมันจะให้ยางกันสั่นมา มันมี2ลักษณะนะครับถ้าอย่างตัวเนี้ยเห็นไหมครับเสามันจะเป็นยางนะครับตัวเนี้ยเสาตัวเนี้ยจะเป็นยางนะครับจะเป็นยางก็เพื่อลดการสั่นนะครับซึ่ง มันจะมีอยู่2แบบเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นเสายางนะครับแล้วอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นตัวเนี้ยใส่เป็นยางใส่เข้าไปในแผ่นปริ้นนะครับแล้วก็ ใช้สกรูยาวๆสอดเข้าไปนะครับก็เหมือนกันนะครับทำหน้าที่เหมือนกันคือกันสั่นเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันจะพิเศษหน่อยครับเขาแยกออกมานะครับก็คือตัวเนี้ย เขาไม่มียางกันสั่นนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยตัว gyro ตัวเซ็นเซอร์มันนะครับตัวเนี้ย ที่เอาไว้ตรวจจับการเคลื่อนไหวเงี้ยแล้วก็เพื่อลดการสั่นมันนะครับเขาเอามาวางไว้บนโฟมตรงเนี้ยนะครับเพื่อไม่ให้มันสั่นอ่ะคือไม่ให้การ เขาเรียกอะไร ไม่ให้ลำมันสั่นแล้วมามีผลกับตัวเซ็นเซอร์ประมาณนั้นนะครับก็คือลดการสั่น ที่จะส่งเข้ามาที่เซ็นเซอร์นั่นแหละนะครับก็เป็นโฟมโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบแบบนี้สักเท่าไหร่มันเป็นโฟมอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าอายุมันจะยืนยาวแค่ไหนแต่ส่วนใหญ่ที่เขาเห็นก็คือลำพังก่อนที่โฟมจะไปนะครับก็อันนี้เป็นอีกตัวเรื่องหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้เซ็นเซอร์อันนี้คือดีไซน์ของเขาอะนะครับ ถ้ามาดูสเปคตัวนี้ให้มากี่ UART บอกไหม ตัวนี้บอกครับรองรับอย่างเงี้ยนะครับรองรับ 6S ตัว F7 ตัวนี้ครับให้มา 6 UART นะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้อันนี้ผมพูดผิดอันนี้มันเป็น speed นะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้า speed พวกนี้ที่มันมาคู่กันอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสายแพรว่ามันจะใช้ไฟได้ไม่ได้กี่ S กี่ S นะครับก็มาดูแค่ speed ถ้ามันบอก 6S ก็ตัว flight controller ก็ไม่มีปัญหานะเพราะมันรับไฟมาจากตัวเนี้ยนะครับรับไฟมาจากตัว speed ที่อยู่ด้านล่างของมันนะครับแล้วก็บอร์ดอีกประเภทหนึ่งครับก็คือ all in one ครับ all in one คืออะไรนะครับ flight controller แล้วก็ speed อยู่บนตัวเดียวกันเลยนะครับไม่ต้องมาอันเนี้ยต่อ stack ซ้อนกัน2บอร์ดอันนี้คือบอร์ดเดียวเอาอยู่นะครับ มันก็จะเบียดกันอยู่ในนี้นะครับข้อดีของมันนะครับก็คือประหยัดพื้นที่ครับก็คือใช้บอร์ดเดียวนะครับได้ครบนะครับไม่ต้องมาต่อ stack แบบนี้ก็จะเป็นบอร์ดพวก low profile ครับเขาจะชอบใช้กันแบบนี้ข้อเสียของมันครับพังก็คือพังครับพังทั้งสมมติ speed ไปอย่างเงี้ยก็คือต้องเปลี่ยนยกบอร์ดนะครับบอร์ดหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้ 2,000 มั้ง 2,000 เนี่ยครับก็แทนที่จะเสียตังค่าเปลี่ยน speed ตัวเดียวก็ต้องเปลี่ยนทั้งบอร์ดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับตัว Flight Controller นะครับว่า มันมีกี่แบบนะครับ หลักๆคือที่อยากให้ดูก็คือว่าคืออยากให้รู้ว่ามันมีกี่แบบอ่ะแล้วก็เราก็ไปเลือกเอาตามความต้องการเราอ่ะว่าเราอยากจะให้ลำเรามาแบบไหนนะครับ เฟรมมันมาแบบนี้นะครับ คือเฟรมมาแบบแขนเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับเราจะไปใส่แบบบอร์ดอย่างนี้แล้วก็เอา speed ไปวางที่แขนมันที่ arm มันก็ไม่ได้นะครับก็คือยิ่งบอร์ดยิ่งเฟรมสมัยเนี้ย arm มันเล็กนิดเดียวนะคือเขาเน้นให้มันเล็กแต่หนานะครับก็คือใช้คาร์บอนที่มันหนาขึ้นแล้วก็ทำให้มันเล็กลงนะครับ มันเล็กนะครับ ก็เอา speed ไปวางที่แขนมันก็ดูไม่สวยนะครับมันก็ต้องมาท่านี้นะครับก็คือมาเป็น stack แบบนี้นะครับ ก็อันนั้นก็คือแล้วแต่ดีไซน์ของเรานะครับซึ่งถ้ามาท่านี้ก็คือ speed มันต้องเป็น 4 in 1 ซึ่งพอ 4 in 1 เนี่ย ถ้ามันพังตัวหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนทั้งอันนะครับก็มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับก็แล้วแต่เราครับว่าเราอยากจะไปท่าไหนลำเราเฟรมเราเป็นแบบไหนนะก็เลือกให้มันเหมาะสม ที่อยากจะเน้นย้ำก็คือดูของก่อนนะครับ ว่าเราต้องการอะไรและของอ่ะมันตรงกัน มันตรงตามความต้องการของเราไหมแล้วค่อยสั่งซื้อนะครับไม่ใช่ซื้อมาก่อนแล้วค่อยหาข้อมูลทีหลังนะครับอันนั้นคือ มันก็ไม่จบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่อง ของถูกกับของแพงนะครับบอร์ดถูกกับบอร์ดแพงนะครับมันต่างกันไหมก็ต่างกันครับก็คืออุปกรณ์ที่เขาใส่มาบนตัวบอร์ดนั่นแหละนะครับก็คือคุณภาพของอุปกรณ์นะครับไม่งั้นมันก็คงไม่ต่างนะครับผมยกตัวอย่าง แบบถูกๆ อย่าง Lexer Star อย่างเงี้ยครับคือก็ใช้ได้นะผมก็เคยใช้นะครับ อย่างอันเนี้ยราคา อันนี้คือบอร์ด All in One ของ Lexer Star นะครับราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับถ้าเป็นของอันนี้ปิดไป ตัวเนี้ย 2,000 นะครับก็คืออุปกรณ์ที่เขาใส่มาครับ บนบอร์ดนะครับที่มันต่างกันก็คือคุณภาพมันต่างกันแล้วก็ พวก เขาเรียกอะไรรอยบัดกรีรอยสกรีนอะไรพวกเนี้ยก็คือพวก แพงๆพวกเนี้ยจะดีกว่าจะดูดีกว่าการดีไซน์บอร์ดด้วยดูบอร์ดนี้ครับโล่งๆนะครับมาเทียบกับอันนี้แน่นเชียวนะครับ อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่มันอยู่กลางๆนะที่อยากแนะนำก็คือ Mamba นะครับ ที่ผมเคยใช้ Mamba ยี่ห้อนี้ คือก็โอเคครับดูราคา F4 ครับอันนี้คือมาทั้งบอร์ด Flight Controller แล้วก็ speed นะครับอย่างตัวเนี้ยแต่มันเป็น F4 นะครับ ดูราคาครับราคานี้แบบคือดีก็ใช้มาผมมีอยู่น่าจะมี2ลำมั้ง ก็ยังปกติดีอยู่นะครับ ก็ถ้าจะใครจะใช้ก็ยี่ห้อนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น F4 นะครับ ราคานี้ไม่ใช่ F7 นะครับ Flight Controller ครับมันมีเยอะครับ ตามก็ไม่รู้จะตามยังไงนะครับ ก็พยายามเลือกที่อะไรที่มันมียี่ห้อนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญคือมีคู่มือมาให้ อย่าไปหาบอร์ดที่มันไม่มีคู่มือมาให้ แล้วกะจะมาถามคนโน้นคนนี้เอาทีหลังครับ คือมาถามผมถ้าไม่มีคู่มือผมก็ตอบให้ไม่ได้ ยิ่งเป็นบอร์ดที่ผมไม่เคยใช้อย่างเงี้ย มันก็ตอบให้ไม่ได้ครับ ก็ดูนิดนึงว่ามันมีคู่มือมาให้นะครับ ก็อย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันจะบอกว่าสายไหนเดินไปสายไหนเงี้ย อันนี้คือโอเคนะครับ ก็คือส่วนใหญ่ที่ผม ยี่ห้อที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ย ก็คือมันมีหมดแหละนะครับ แต่ไอ ยี่ห้อที่ไม่มีคู่มือเนี่ยก็คือเราก็ไม่รู้จะต่อยังไงอะนะครับ ดูของก่อนว่ามันมีข้อมูลครบอะไรครบแล้วค่อยสั่งซื้อนะครับ ก็อย่ามาหาเอา อะไรทีหลังประมาณนั้นนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับสำหรับ EP 4 นะครับ เรื่อง Flight Controller ในวันนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ครั้งหน้าจะเป็น ไม่กล้องก็ VTX นะครับ เดี๋ยวคิดก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันอีกทีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ